สวัสดีครับ ตอมตอม ออมอม งอ งอ อม งม ยอมยอม ผอ ง ผอมผอม หอมหอม ผอผามิโทผ้า ออมอมิโทอ้อมผ้าอ้อม ชอชออนอชอมิโทช้อน สอสออมหสอมมิโทส้มช้อนส้อม ซอ อม ส้มมิ เอกส้ม ซอเอม แซ ส้ม แซง
แซม
แซง
แซม
แซม ลออม ลอม มิโทล้อม ลอ อปอ งาม
อ่านไหมรออะไร
ลออม
บอ
ม
รอบ
รอบ ลอรอบ
ล้อมรอบ
ล้อม รอบ สวัสดีครับ หอ อโย หออยหอย คอ คออ ยอ คอย ลอ ลออยลอย ลออย ลออยลอย ตออย ต่อยไม้เอกต่อย ลออลอลออย ลอยมิโทลอย นอ น้ำมิโท
นออะไรนออำ
นอน้ำมิโทน้ำ ออยอ้อยมิโทอ้อยน้ำอ้อย สอลออ สอย
สลอยอ
สอยอ อรอสอยมิโทสร้อย คออ คอ สร้อยคอ บ๊ายบายค่ะ